สวัสดีครับภูมิใจนำเสนอรถยกขนาด สองจุดห้า ตันนะครับเสาสูง สี่ เมตรเครื่องยนต์ดีเซลเกียร์ธรรมดาล้อหน้ายางลม ล้อหน้าคู่นะครับบุ้งกีเมตรแปดสิบนะครับกว้าง กว้างจากซ้ายไปขวาเมตรแปดสิบยืดออกไปนะรถเมตรสามสิบสูงเก้าสิบห้าเซนนะครับงาเทยิงฟอก ยางตันล้อหลังนะฮะยางตันล้อหลังเดิมนะฮะ เครื่องยนต์ดีเซลหนึ่งแซดสวยๆแห้งๆเลยครับยังไม่ได้ล้างเลยครับเนี่ยล้างก็ออกแล้วครับเห็นไหมฮะ ล้างก็ออกแล้ว ล้างเลยขึ้นสนิมเราก็เลยยังไม่ล้างนะครับห้องเครื่อง เอาเก็บไว้เป็นลูกชิ้นแล้วไว้กินทีหลังเหมือนก๋วยเตี๋ยว <laughs> สวยฮะสวยฮะคันนี้คันนี้สวยงามนะครับ ชั่วโมงอาจจะเยอะหน่อยแหละครับหนึ่งห้าหกหกแปดหนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยหกสิบแปดชั่วโมงแต่เราไม่มีการเขี่ยไม้นะฮะ ร้านเราไม่มีการเขี่ยไม้ขยับไม้มายังไงไปอย่างนั้น นะเรามีความซื่อสัตย์กับลูกค้านะฮะ ห้องเครื่องยนต์สวยงามครับทุกอย่างยังเดิมๆอยู่นะฮะเดิมนี่ดูตรงไหนบ้างครับสายไฟ สายไฟยังไม่มีการผ่ายังไม่มีการตัดต่อขั้วแบตยังเป็นขั้วเดิมนะฮะ เคอ่าตัวรัดรูหายใจไม่มีนะฮะลมกิ๊บเข็มขัดท่อยางหม้อน้ำต่างๆยังเป็นของเดิมของแท้ญี่ปุ่นนะครับ หลายท่านเจอรถเดิมนะฮะเดิมนี่คือ ไอ้ไม่เดิมเขาก็ไม่รู้พอลูกคนขายบอกว่าเดิมเขาก็ยิ่งไม่รู้ใหญ่เลยเดิมก็เดิมเอาเดิมก็เดิมก็เดิมช่าง ได้รถไปใช้โปลงปงเปงโปลงปงปังนะอันนี้ไฮดรอลิกเร็วเห็นไหมฮะยังไม่เร่งเครื่องเลยปื๊ดแล้ว อันนี้เร่งเครื่องแล้วนะฮะเร่งเครื่องแล้ว อ่า เป็นโตโยต้ารุ่นห้านะครับรุ่นนี้เขาเรียกรุ่นพิมพ์นิยมนะครับ ห้า เอฟ ดี ยี่สิบห้า นะครับหมายเลขตัวรถ สี่หนึ่งสองเจ็ดสามนะครับสี่หนึ่งสองเจ็ดสาม สวยฮะเราเก็บงานสีแล้วก็เหลือถ่ายของเหลวแก้รั่วซึมนะฮะแล้วก็ทำระบบพวกระบบไฟใส่กระจก ใส่ยางพวกนี้ถ่ายของเหลวนะฮะก็พร้อมใช้แล้วครับสำหรับพี่ๆร้านยางพารา ลานปาล์มงานร้านรีไซเคิลหรือโรงงานอุตสาหกรรมพวกไม้ ไม้ขุยไม้อ่าเขาเรียกไม้บดนะฮะ wood chip วัสดุก่อสร้างใช้ได้นะครับ นะฮะ สนนราคาคันนี้อยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน นะครับพร้อมส่งให้ได้บุ้งกี ถ่ายของเหลวให้รับประกันให้สามเดือนนะครับรับประกันให้สามเดือน โอ้ฝนตกซะขี้โคลนเต็มบ่อเอ่อบุ้งกีเลยนะฮะ ถ้าสนใจมองหาก็อย่าลืมปรึกษาแล้วนะครับศูนย์ แปด หก หนึ่ง สอง สาม สาม แปด ศูนย์ เจ็ดติดต่อคุณยุพินขอบคุณครับ